ไอ้ขาว แข่งดีกว่า
มายัง
มันแข่งกัน
มายัง
อุ๊ยแต่ทำไมผมลูกช้างเหมือนเดิม
ช้าๆดิเดี๋ยวให้มันมาก่อนเออ
ลูกไปแล้ว
โอเคไป
อ้ายจะมันจะแซงกูว่า
บอกว่าอะไร
ไปแล้ว
โอ้โห ขอดูพ่อตั้งเสียงก่อนแป๊บนึง
มันจะลุกไปข้างหน้าก่อนแล้วนะ
โอเคไปเลย
คนเก่งอะครับ
โอ้สระว่ายน้ำเหรอ
สิว
สระว่ายน้ำเหรอ
ไม่
อ้าวจมเลย
พ่อขาหนูอยากบอกแต่พ่อหยุดก่อนได้ไหม
โดเอ้ย ทำไมอ่ะ
พี่จะมีอะไรบอก
บอกอะไรพ่อตายเมื่อกี้
พ่อลูกไปด่าที่สองนะ
จัดไป
อุ้ยปวดฉี่ว่ะฉี่ก่อน ฉี่เสร็จแล้ว
ไปทางไหนอ่ะ นี้เหรอ ไปทางไหนอ่ะ พ่อ save แล้วอ้าวตายลืมดู โถเอ้ย เธอไปยัง ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
โอเค ทำไมเธอไปเร็วจังอ่ะ
อยู่ตรงท่อแล้วเนี่ย
ไปเร็วจังเลย
ก็คงเก่งอะครับ
save แล้ว save แล้วไปไหนต่อ เขาบอกให้ไปไหนต่อ
ถ้าจริงก็คงมันเก่งอะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะเข้าห้องน้ำเหรอ เหรอ ไหนไปตรงไหนอ่ะ อ๋อท่อระบายอากาศเหรอ
พ่อไหนพ่อจะมาลูกไปไกลอะ
แป๊บนึงดิรอก่อนพ่อหาทางไปอยู่
ช่วยไหมล่ะ
ไม่ต้องพ่อเก่งอยู่แล้ว รอดูรอบนี้พ่อชนะแน่เธออย่าร้องไห้ก็แล้วกัน
ไม่ร้องหรอก
เธอเคยร้องไห้ไง
ไม่ร้องหรอกี้
ข แพ้ไง
ไม่ร้องหรอกค่ะ
ขี้แพ้แล้วร้องไห้ไง อ้าว
ยังไงวันนี้หนูก็ชนะอยู่ดี
เหรอ
เพราะว่าลูกเก่ง
ดีมากดีมาก ว่าเอานี่มาทำไมว่าเกะกะ
วิ่งออกมาเพื่ออะไรนะ
เนี่ยพี่พ่อเอาอะไรในปีกมาทำไมไม่เข้าใจเลย น่ะตายเลยติดที่ปีกนี่แหละเกะกะจริงๆเลย
เธอนั่นแหละเอามาทำไม
เออมาทำไมปีกไม่เข้าใจเออถามหน่อย
ขอถามหน่อย อุ้ยพ่อหนูเหยียบก้อนอึ
เหรอ
เป็นตอริบ
ถามใจเธอดูเอามาทำไม ถามใจเธอดูมาทำไม
เข้าปากซอมบี้
ชนะยัง โอเคพอไปแล้ว
มายังนอนจัง
เธอ สิวสิว เกมไม่กากนะแต่ถ้าคนแพ้คนกากนะบอกไว้ก่อน
หนูไม่กล้า
เธอคนแรกจะเป็นคนกากให้ดู
ไม่มีใครกากหรอก
เย่เย่ กาก
ไม่หนูกากหรอก
<laughs> กาก
ตัวเองอะกาก
ดูได้ไงอะ
เฮ้ยพ่อมาอุ้ย
อะไร
พ่อขาหยุดก่อนได้ไหม
ไม่หยุดค่ะเพราะว่าพ่อจะเอ้ยตายเลยเห็นไหม
หนูอยาก ได้ ไม่หยุดเหรอ
ตายเลยฮะถ้าไม่เห็นเขียวๆอ่ะ
เออฮะ
พอโดนเขียวๆตายเมื่อกี้ เธอไปเหรอเธอไปเหรอไม่รอพ่อเหรอ
ไม่รอแล้ว
ทำไมอ่ะ <coughs> โอ้ไม่รอพ่อเลยเหรอ
อืม
อะไรวะช่องมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่เข้าใจโอ้ช่องมันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวพ่อใหญ่ไปเปล่า เซ็งเลยอ่ะ โอ้โหโดดลั่นมือลั่นนะมือลั่นนะ มือลั่นนะ โอ้โหเกือบเกินอ่ะ เฮ้ยมันจะผ่านแล้วนะเมื่อกี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะข้าว โอ้โหมือลั่นนะมือลั่นข้าวมือลั่นข้าวนะเลยอีกแล้ว มือลั่นน่ะ โอ้รอบนี้กระโดดดีมากกระโดดสูงมากอ่ะ
อุ้ยตาย
ใครตายอ่ะ
อุ้ยไปกีเลย
ใครตายอ่ะ
พอตายอ่ะ
ไปช่องไหนอ่ะ ช่องกลางเหรอ ไปแล้วนะ ไปเลย สุดยอดโอ้ยอุนจิอุนจิข้าวกระโดดขึ้นอุนจิ รู้จักอุนจิเปล่า
อุ้ยตายแล้ว
รู้จักอุนจิเปล่า
ไม่รู้
อุนจิคือขี้ไง
ฟูจิคือขี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่โยโฮไอตัวเขียวเข้าไปแล้วค่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง อุ้ยเข้ามาทำไมอ่ะ
ทำไมมันตายง่ายอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เข้ามาในป่าก็ทำไมอ่ะ แล้วไงอ่ะ อ๋อโถ่เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ยทำไมตายอ่ะ เธอไปช่องไหนอ่ะไปคนละช่องกับพ่อเหรอ
ไม่ ก็ช่องเดิมนั่นแหละพ่อ
เหรอ
โอ๊ยทำไมเนี่ย
แล้วทำไมตายอ่ะ อ๋อห้ามเหยียบสีแดงเหรอ โถ่เอ้ยพี่พ่อก็เดินบนสีแดงไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เหยียบได้
เหยียบได้เหรอ
เหยียบได้แหละ
เหรอ เหยียบได้ เออ พอผ่านแล้วอ่ะ แฮมเบอร์เกอร์นี่ ไส้กรอกนี่ แล้วก็พิซซ่านี่ พอเห็นเธอแล้วแบบน่ะ
ไม่เอา พ่อ
อะไรอ่ะ
แล้วพ่อตั้งเวลาให้ลูกได้ไหมให้ลูกไปถึงข้างหน้าก่อนได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ตอนมีซีเลเซอร์เหรอ
พอลูกขอบอกเลย
อะไรอ่ะ
คุณหยุดเวลาให้ลูกได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้ลูกไปถึงก่อนได้ไหม
ถึงยังไงอ่ะ
แล้วลูกก็จะเรียกพ่อ
ถึงยังไงอ่ะ
ก็พ่ออยู่แล้วพ่อก็ให้ลูกไปก่อน
เหรอ ได้ นี่ต้องมองข้างบนเหมือนพ่อนี่มันจะได้มองเห็น นี่อยู่ข้างบนเหมือนพ่อเนี่ยมันจะได้มองเห็น
มองข้างบนแล้วไง
นี่ดูทำเหมือนพ่อเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยให้เงยหน้าขึ้นข้างบนแบบนี้มันจะได้มองเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย เออ
โอเค
เออ
นี่เหรอ
เออ ไหมเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
พ่อรอลูกด้วย
นะ
รอลูกด้วย
ได้มาเร็ว พ่อรออยู่เงยหน้าขึ้นเห็นเห็นไหม
พ่อรอด้วย
มาเลยเร็วๆไป
พ่อหยุดไล่ไหมอ่ะ
ทำไมอะกลัวพ่อชนะเหรอ
ไม่หนูแค่อยากบอกพ่อ
กลัวคนร้องไห้ด้วย
บอกพ่อว่าไม่ได้อยากบอกพ่อว่าหยุดก่อนได้ไหม
<laughs> ได้พ่อต่อให้
เพราะว่าพ่อต่อให้ลูกนะ
ได้ ไปให้ไปก่อนเลย
เอ้ ยเอ้ยโอ้ยตายตายใจมันแอน ใจมันอ่อนแอ เออใจ
อะไรอะตายเมื่อกี้อะ
อย่า อุ้ยทำไมมันตายล่ะ
ใครตายเธอ
จะกู้หนูนั่นแหละโอ้
เออจุกู จุกู
มันตายอ่ะ
จุกู เอ้า
เกล
ทำไมตายอ่ะ
ว้าว
นี่แสดงว่าต้องกระโดดกระโดดกระโดด
อุ๊ย อุ๊ยพ่อลูกไปกับได้อ่ะ เออพ่อหยุดให้ลูกได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็คือพ่อไหนพ่อจะไปพ่อเนี่ย
ไปได้ที่ไหนตายเพราะตายเนี่ย
อุ้ย
ไปได้ที่ไหนเพราะตาย ข้างบนมีแสงเลเซอร์เหรอ
พ่อลูกชนะแล้ว
ชนะเหรอพ่
ไปถึงแล้วนะ
อยังไม่ถึงเลยอ่ะ
แล้วพ่ออ่ะ
ยังเลย
ทำไมพ่อช้าจังอ่ะ
โอ้ตายว่ะ
พ่อช้าเป็นกบเลย
ค่ะ
เหมือนพ่อตาเป็นเต่า
ใช่พ่อตายไง ตายอีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ อืม
ใจมันอ่อนแอ ใจ
มันไม่กระโดดอ่ะเยดโดเอ้ยทำปุ่มมาเพื่ออะไรเล็กๆวะ
เฮ้อ พ่อ
เยดโด ไม่ได้โย ทำปุ่มมาเลยเล็กๆอ่ะเออใครจะไปกระโดดได้ปุ่มทำใหญ่ๆหน่อยไม่ได้ไงโอ้โหเกม
เล่นให้ไหม
บ้าเบอ
เล่นให้
บ้าเบอ
เล่นให้ไหม
ฮะ ไม่เป็นไรได้อยู่แค่บ่นไปงั้นแหละ
หนูเล่นเก่งตำนาน
อืม เหรอ
หนูเป็นคนตำนานหนูเล่นเกม
อะไรยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
ไม่แพ้ใคร
เก่งมาก
เล่นเกมไม่ตายแพ้ใครเลย
เก่งมากค่ะเก่งมากลูก
พ่ออยู่ไหนอะ
นี่ไงยังไม่ผ่านเลย
ว่าตอนเมื่อกี้เพื่อนคนเดียว
ยังไม่ผ่านเลย
เพราะเพื่อนมากับหนู
ค่ะ โอ้ยถึงแล้วเนี่ยชนะยัง
ยัง
ไม่ผ่านไม่เข้าใจอ่ะ
หนูเข้าไปแล้วนะ
เอ้ามันหยุดเฉยเลยบ้าเปล่าวะ โอ้ผ่านไหมเนี่ยด่านนี้จะผ่านไหมเนี่ย ยากมากเลยอ่ะ อืม อืม
แล้วพ่อลูกชนะแล้ว
เก่งจังเลยอ่ะ
แล้วก็ไปด่านที่สอง
เหรอเก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ
ลูกชนะไปแล้ว
เก่งจังเลยอ่ะ
แล้วลูกก็ไปด่านที่สอง
เก่งจังเลยว้ายพ่อผ่านแล้วเยอะเยอะเยอะ
พ่อจริงงั้นพ่อมาด่านที่สองกับลูกได้ไหมอ่ะ
ก็พ่อยังเล่นอยู่นี่ไงยังไม่ผ่านเลยใช่
อ๋อพ่อแล้วเขาให้ทำอะไร
อะไรอ่ะ
จริงคือหนูงง
งงเลยลูก
ว่าเขาให้ทำอะไร
ไม่รู้สิ
เพราะว่าลูกอยู่คนนี้ในเดียว
อะไร อะไรมาคืออะไรอ่ะ อะไรอะไรของมึง Roblox อะไร อะไรของมึง Roblox อะไรอ่ะ
เพราะมันต้องมีทางไหนที่ไปได้ไหม
อะไรของมึง Roblox อะไร มั่วเกมมั่ว
พ่อ
ต้องใช้ว่าอะไรข้าวใช้ว่าอะไรเกมกาก
หนูเล่นไหมอ่ะ
ใช่ไหมเกมกาก
พ่อ
อะไรลูก
หนูเอาออกเลย
ออกทำไมคะ
ก็เกมนั้นน่ะมันไม่รู้ว่ามันอยู่ในป่าแล้วมันเล่นยังไง
เกมเดียวนะพ่อบอกไว้แล้วถ้าออกแล้วก็ไม่เล่นแล้วนะพ่อบอกไว้ก่อน
อ๋ออย่าไปหรอก
ไม่เอาถ้าออกแล้วพ่อก็ไม่เล่นเลยนะพ่อบอกไว้ก่อน
ได้ไหม แต่น้อยยังหน่วย
ยัง
รอ เราไปเล่นเกมอื่นรอจินดีกว่า
นะพ่อไม่รอพ่อเล่นเกมเดียวนี้ค่ะเกมนี้จบพ่อก็ไม่เล่นแล้วนะคะ เราคุยกันแล้ว
โอ้ยบอกว่าหนูไปเล่นเกมรอคนเดียว
ค่ะโอเคค่ะพอเราคุยกันแล้วค่ะ
รอพ่ออยู่นั่นแหละ
พอเราคุยกันแล้วค่ะ
ถ้ารอพ่อพ่อก็ตายอยู่ดี
<laughs> พ่
ไปดีกว่า
อยังไม่ชนะเลย
หมดชนะไปแล้ว
เก่งมากโอ้
ให้นานโหดร้าย
หืม
หนูลืมไปว่าเพื่อนหนู ลืมไปว่าพ่ออ่ะ
ว่า
หนูลืมไปหนูสาจะบอกพ่อว่าให้เล่นเกมนี้แต่ไม่ทัน
ว่า ไม่ทันค่ะ
เพราะว่ามันมีเกมใหม่มันต้องเล่นเกมใหม่
ใช่ค่ะไม่ทันต้องพรุ่งนี้แหละค่ะ ใช่ไหมคะ ต้องพรุ่งนี้แหละค่ะ เธอชนะแล้วเหรอ มั่ว
มั่ว
พอยังไม่เห็นเลยว่าเธอชนะเธอโกหก
ไม่
เธอโกหกใช่ไหม ว่าเธอชนะ เธอโกหกใช่ไหม
พ่อ พ่อ
อะไรอ่ะ
แต่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่แต่หนูผ่านไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไปไหนต่อล่ะ ไหน เหรอโอเคค่ะ
แล้วหนูก็ไปด่านที่สองด้วย
โอเคค่ะ
มันคือด่านคิกกี้
นางคิกกี้
เพราะว่ามันต่อกับด่านคิกกี้
ค่ะเขาบอกว่าให้กดปุ่มนี้
อ้าว
มันเข้าอีกเกมหนึ่งเหรอ ไม่ใช่มันมาอีกด่านหนึ่งค่ะแล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
ไม่รู้
เล่นยังไงเขาให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้จุกรูไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจุกรูไม่เอาไม่เอา
เพราะจริงแล้วก็คือว่า
เมื่อไรจะรู้
ลูกกับอยู่ด่านอันนี้แล้ว
เหรอ
เพราะว่าอันนี้มันผ่านมันต่อเพราะว่า
เหรอ
อายุผ่านเสร็จใช่ไหม
มันชนะแล้วเหรอหรือยังไงอะไม่เข้าใจอะ
ลูกชนะแล้ว
เหรอ
พ่อออกแล้วก็
สงสัยชนะแล้วมั้งเนี่ย
พ่อ
โอเคเจอกันคลิปหน้าทุกค
เฮ้ยพ่อเล่นนั้นให้จบก่อน
น bye bye โย
ไม่ค่ะ เล่นนั้นให้จบก่อนเลย
ฮะ
เล่นนะ
จบแล้วลูกมันจบแล้วนี่
ไม่มันจบแต่ลูกจบก่อนไง
ก็นี่ไงมันจบแล้วเนี่ยมันไปไหนนะไปไหนต่อมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่พ่อเข้าอีกแต่มันก็ต้องมีอะไรสิ
ไม่มีเนี่ยมันชนะแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเนี่ย
แล้วก็มันไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงพ่อ
ใช่
หนูขอลองเข้าเกมพ่อสิ
ไม่ต้องเข้าค่ะมันออกพอออกแล้วบ๊ายบาย
แป๊บหนึ่ง